โบราณสถานทางพุทธศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ในประเทศรัฐอิสลามอัฟกานิสถานกำลังได้รับการบูรณะฟื้นฟู รัฐบาลตาลิบันได้เริ่มสร้างเจดีย์ใหม่ที่เมืองเชวักภายใต้คำแนะนำของประเทศจีน พระสถูปเจดีย์เชวักอายุกว่า 2,000 ปีของอัฟกานิสถานกำลังถูกขุดค้นวิจัยและสร้างใหม่โดยรัฐบาลตาลิบันในปัจจุบัน พวกเขากำลังสร้างโครงสร้างทางพุทธศาสนาต่างๆในอัฟกานิสถานขึ้นใหม่ เพื่อนำพาประเทศของเขากลับสู่รากเหง้าเดิม ดินแดนที่พุทธศาสนามีความเจริญสูงสุด เหตุการณ์ฟื้นฟูโบราณสถานในอัฟกานิสถานนี้บังเกิดขึ้นได้เนื่องจากรัฐบาลจีนได้รับการร้องขอจากรัฐบาลตาลิบันให้เข้าไปช่วยฟื้นฟูประเทศใหม่ อันเป็นผลพวงจากภาวะสงครามที่ดำเนินมาช้านาน รัฐบาลจีนรับปากช่วยเหลือ แต่มีเงื่อนไขว่ารัฐบาลตาลิบันต้องฟื้นฟูพุทธศาสนสถานด้วย เนื่องจากจีนต้องการพัฒนาเศรษฐกิจบนเส้นทางสายไหมขึ้นมาใหม่ พร้อมๆกับนำพระพุทธศาสนาเข้าไปเผยแผ่ด้วย ในที่สุดรัฐบาลตาลิบันก็ยอมทำตาม แหล่งโบราณคดีทางพระพุทธศาสนาที่เคยถูกทอดทิ้ง จึงได้กลับฟื้นคืนมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณที่มาของข่าว Buddhist Tribune และสถานทูตอเมริกา และท่านคมสอนข่าวสารงานพระธรรมทูตอินเดีย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ